ข้าพเจ้ามังมหานรธา ผู้กำลังจะตายอยู่ในขณะนี้ ในถ้ำทางเหนือของเต้านมด้านใต้ของภูเขาสองลูก ข้าพเจ้าตั้งชื่อว่า ถันพระอุมา ข้าพเจ้าเขียนขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ด้วยเศษกระดูกและเลือดของข้าพเจ้า หากทาสของข้าพเจ้านำกลับไปยังเมาะลำเลิงได้ ขอให้สหายนำกราบบังคมทูลต่อพระเจ้ากรุงหงสาวดี เพื่อยกทัพตามลายแทงนี้ พระองค์จะเป็นผู้ร่ำรวยที่สุดในโลก ข้าพเจ้าเห็นขุมมหาสมบัติ แต่นำออกมาไม่ได้ ถูกหักหลังจากแม่มดร้ายวาชิกา ผู้ที่มาตามลายแทงนี้ จนพบมหาปราสาทของพระอุมาเทวี ขอให้ท่านสังหารแม่มดวาชิกาด้วย เพื่อแก้แค้นให้ข้าพเจ้า
คุณระพิน เรื่องนี้เหลือเชื่อกว่านิยายแฟนตาซีอีกนะคะ
สิ่งที่ผมเล่าเป็นการขอร้องของพวกคุณเอง ผมไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเล่าเรื่องที่คุณเห็นเป็นเรื่องขบขันนี้ ผมทราบหรือเห็นมาอย่างไร ผมก็เล่าไปตามนั้น
คุณระพิน ผมขอโทษแทนน้องสาวด้วย คุณยังไม่ได้เล่าเรื่องของชดประชากรให้เราฟังเลย
หนานอิน เป็นพรานพื้นเมืองของคุณชด เช้าวันที่คุณชดจะออกเดินทางเขาบอกผมว่า
ผมกับเจ้านายกำลังเดินทางไปหาเพชรที่ขุนเขาพระศิวะ
เจ้านายของลุงจะกลายเป็นอาหารอีแร้งซะก่อนละสิ
คนเราเกิดมา ก็ต้องตายทั้งนั้นแหละครับ
งั้นคอยเดี๋ยว ฉันจะฝากจดหมายไปให้เจ้านายของลุงหน่อย แต่ลุงต้องส่งให้เขาเมื่อไปถึงหล่มช้างแล้วเท่านั้น ผมฉีกกระดาษโน้ต แล้วเขียนข้อความบางส่วนจากแผนที่ฝากกับหนานอิน นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับน้องชายของคุณที่ชื่อชดประชากร